หนังก่อน อืม โอ้กันว่าทำตัวนี้เนี่ยใครแน่ในดุมนะมันยังอ่อนกว่า เพราะว่า เออ ตัวสี่เห็นปะเราไม่ได้ใส่ไง มันเป็นกองเฟือง ยังไหม
มา
ค่อยๆนุ่มๆของน้องจอยได้
น้องจอยเด็ด
น้องจอยเนี่ยเราเป็นลมนะอยู่ อยู่เห็นบ่เราอยู่กกตาลเห็นบ่
คุณผู้ไก่ไก่ผู้
โมแม่นพูด พูด เรานอนอยู่นะ
ไปไหม
ไป
กันเด้อ
สบายดีปะลุงเนี่ย
สบายดี
โดย
สบายดี
สบายดีบอกน้องสบายดีนะ
สบาย
ไปลูกป้าอุ้มน้องขึ้นไว้ทางเฮือนลูกเด้ออย่าน้องตกน้ำเด้อ
หมา
เอออุ้มน้องหมาไว้ทางเฮือน
อยู่ก่อน
โยนต่วม
จุ่ม
โอ้ยเฮ็ดหยอกน้องก็เป็น โอ้ เดี๋ยวไปยังชุดชายหูชายตาอันนี้เนาะเพื่อสิแล้ว อืมพี่น้องเลย ได้ไรบาทนี่เฮ้อ พากันพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยผู้แล้วงานนั่นเลย พักเบรกก่อนอ้าวอีนายนี่หาหน่อไม้ ได้บ่ใช่ อืม แหนงหน่อไม้เผาอ่อนนี่เนาะ อืมเสียงผ้าดังผ้าห้องมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้โอ้โอ้มุดยังครบก่อน ผ้าแล้วป้าไปหันแล้วมันเสียงแล้วแล้วนี่ฮะ พี่น้องจักถามน้องจอยผู้ผู้นอนอยู่ข้างหน้าผู้ ไปยังน้องจอย สลับเป็ดหรือเปล่า ตายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปนอนได้อยู่ข้างหน้า
เอ้าฝนเลย
ลุกขึ้นบ้า
ไปช่วยดิ
แม่ปะเตอร์ไปชมเราขึ้นน่ะเอาล่อลงมาอยู่แล้ว <laughs> คอยว่ามึงย่อผัวย่อเมียดีกว่ายังบ่ขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ย อุ้ย มาเด้อ ปากันดำให้อันข้างนี่พี่น้องเอ้ยเนาะป๊อแดดแดด บัดชั่วโมงต่อมาบัดฝนฟ้าสิมาแล้วบาดนี่เอ้า แดดกะบ่ไหวฝนมากะนี้บาดจักสิเอาจังใด เอากลับทักทายสบายดีป้าลุงบัดสุกูสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องจอยไปขึ้นก่อนพักผ่อน ฮ่าเราสิสู้กับเมียแล้วเลยเถอะ
ไปแล้วไปสู่กับเมียแล้วยันว่าเราสิไป ดูคุณนะ
หน้าตาไหนดิ
ไปสู่ก็สู่เด้อข่อยคือสิขึ้นแหละกันนี่
จำเข้ากันนะ ให้ผ่ายค่ะ ไปลูกกลางกันนะค่ะกับะ ให้พี่น้องเลยเนาะ พากันขึ้นจำข้าวอีกก้อนจักบาทเพราะว่าเมื่อเช้านี่กินข้าวเช้าเลยมันเมื่อยเลย ปะเตอร์
สี่โมงไหน
ลุงจอยลุก ฟื้นโตขึ้นจากไข่นา
สี่นะ ตาสิว่าไปยังมื้อนี้ว่าว่าสี่โมงยี่สิว่าว่าไปเด้
เอากินข้าวเที่ยงตอนสี่โมงสี่โมงแรง
เนาะ ยังคิดว่าว่าไปเด้เนี่ย
พอจังหวะสีเพีย
สามโมงสี่สิบเอ็ดเด้ ยังคิดว่าว่าไปนี่นะมันสิมักหยอกปานนั้น
ตาย พระเจ้าไม่ได้หิวป่ะ
แต่เดี๋ยวจะลงมาชมติ
บ่ได้บ่ บ่ชงนะเพื่อย่างคือยังดงกับป้าเถอะ
ก่อนแล้วกินเลยเด้
ขาลอยไปแล้ว กินข้าวแล้วกล้าคำได้ได้ไม่ลงมาได้ <laughs> ยันขึ้นเลยบ่แห้งได้เนาะ พ่อบ่น้องใหม่นะปะ แม่ไปหาน้องใหม่ต่อมันก็พอแกง เดี๋ยวหาฮักเอาแหนงมันแหละ บอแล้วพี่น้องเอ้ยสามมือนี่เดี๋ยวให้นี่สองมือเนาะสองมือ
โอ้ยแต่พวกที่กับตอนซัมเมอร์
หาก็ต้องมือ สองมือเลยบ่ได้ผู้ใดมืออื่นผู้ใดกันชีวิตบ่วิตมืออื่นกัน มือ <laughs>
มือมืออื่นก็มันลำแข็งแล้ว
เออแข่งกันนี่เรากับพวกนี้ มาเราเฮ็ดได้ไวๆเลยนะ เอาอีดีแล้วจะเราใส่กระถางยัง ก็เดียว อันนี้นะเย็นแม่นคาบเศร้าได้เราเห็นนี่
คนละหลายคนโตบัดลายชื่อบ่
เออ เอาบ่ เอาข่อยลืม ไปนี่บ่ เอาข่อยลงนั่นเรียบร้อยละ เจ้าสิเอาเมื่อบ่ เนาะได้ไปเรียบร้อยแล้ว เจ้าจะเอาตอนเมื่อเปล่า เนาะเพราะฝนตกใส่ โทรศัพท์เพื่อนพี่น้องกับแม่เชื่อเอาเมื่อ โทรมาเอาไปสร้างมีแต่คานขึ้นแล้ว <laughs> ป้าใหญ่บอกว่าให้เอาโทรศัพท์ไปให้ป้าเตอร์ ไว้เราเมื่อยเราคานขึ้นอันนั้นโทรมาเอาพุ่นนะ โอ้หอกว้างว่าเฮ้ยนี่ เราปล่อยน้ำลง พี่เต้าเนาะ ไปพี่น้องเนาะหลังจาก ขึ้นมากินข้าวเที่ยงกัน ตอนสี่โมงแรงเนาะ กินแล้วครับ
เที่ยงแล้ว
พากันมาลุยตะกร้าต่อพี่น้อง บ่แม่นข้าวเที่ยงบ่ <laughs> ข้าวแรงได้นี่ โอ้ย ยังเรียบบัดนี่ เออ <laughs> สร้างแล้วให้เลย ผูกพัตเตอร์กับลุงจอย ยังบ่ขึ้นมาพี่น้องเนาะมืดฟ้ามืดฝนก็เลยบ่ได้ลงแมงเชื่อก็ได้กระเทินได้พากันลงตะกร้าพี่ได้ก่อน เตยยังลงมานำว่าน่ะบ่ฮะ
มามาเลาะก่อนเถอะเลย
ตกนะฮะดอก <coughs> เอาสลินก็ลงมามาดิ
มาหน่อยลงมานะ
วางเหยียบมีดได้เหยียบมีดได้ ครับฮ่าฮ่าดินดินดิน
กุบแตก
ปุ๊บวันนี้แล้วข่อยคิดว่ามีคนมาดกก้าให้ข่อยนะ เดี๋ยวขึ้นมาโดดเอ้า
อ่ามันตีแบบแบบแบบ
เออมันตีไหม
เอาแบบคือว่า กุบช่วยดีแล้ว
โอ้ย ยังยังลายอยู่ไปบอกเขาด้วย
แม่เอาใจแล้ว
บอกเขาว่าทั้งโลกทั้งดำน้ำกันนั่นแหละ ยังบักลาย
มันบ่ได้ก็จังว่าไหมติ
ไม่อยากที่เออมันบัดนี้จังว่าไหมวะนี่ยากสัง โอ้ยจะแม่นงาม
บังใครหอยจ้ะ
สลิน มายังอะนะ
เอา
มายังอะนะ
มือเฮานี่
เออ
มาเหอะ
มาชื่อยัง
โอ้ยลูกเออกี่บันลมนะ
โอ้ยตาเจ้าเหยียบมีดนั่นตีนะ
คุณไง
นั่นตีนะลูกโอ้ยเย็นเหยียบมีดยังวันชัยอยู่ ลูกอีตาจ้อยเอ้ย เบิ่งหาแม่นเลือดออกแล้วจัก
เงิน
มึนว่ะ ไปไปไปนะไอ้ครีมไปไอ้ครีมสอนพวกไปไปไป
ไปเบิ่งก็หาได้หลายบ่
ไปไปสอนพวกไป
จันสบาย
มา
ได้หลาย
ไปลูกไปยังเชอ อุ้มมาเลาะข้างหน้าบาทนี้โอ้ยวัดเวียกแล้วลูกสาว <laughs> กูยังเป็นเด็กน้อยก็สู้เด้เนาะ เออมันบ่ทันละเป็นเด็กน้อยนี่พี่น้องเอ้ย <coughs> ของคนให้ประดุงเบิ่งก่อนป่ะ อ้ายปวดต้นขาเด้
ว่าแล้ว หาเราอยากขายเสียงเล่นนี่
ยาคลายเส้นบ่ ยาแก้อักเสบแล้วเนาะกล้ามเนื้ออักเสบ
มันหนักจริงๆคนยอด
เอ้ยลมมาแล้วบัดนี้ ก็ใส่ถุงมือกับป้าไปใส่เลย เออทำนี่แค่อยู่
บ่ โอ้ยได้นี่น่ะ
พอแล้วทำนี่จะเอาทำไรดิ
ว่าธรรมดาอยู่ ทำหมองมันห่างเลยโกรธแล้วเนาะ
อืมน้องมันห่างโคตร มันนั่นดิ มันหวานไว้โคตร ลงไปมันหมั่งก่อน
อ่อนอยู่แล้วก็
อืม แล้วกันว่าซ้ำตัวนี้เนี่ยใครแน่ในดุมนะมันยังอ่อนกว่า
อือหือ
เพราะว่า
หมองเจนั่นน่ะอันแก่เยอะอ่ะ
เออ ตัวสี่เห็นปะเราไม่ได้ใส่เลย มันเป็นกองเพื่อง อุ้มมาน้อยลงไปแล้วคุณสอนพวกแล้ว
น้ำเด้อ
ไหนว่าสอนห่วง อืม
สบายดีนะเฮ็ดมาโต๊ะเรา เอามันลงมาอย่างเด้ เอามันขึ้นแม่ เอาแม่นะ อุ้มมันนะแม่น่ะ เบิ่งเอาอะไปตกน้ำเลย มาตกน้ำ แล้วก็แป๊บเดียว ต้องสนุก
เนาะ กูเขาเมาอีกแค่เดียวแล้ว
สวย
บอกหาป้าเราไม่ค่อย
อืมหักของแม่ที่
ป้าเราให้เรามาดำซอยน้ำ เดี๋ยวป้าเตอร์ขึ้นมาเลยสิทำมึงแล้วว่าพอดกว่า เพราะว่ากล้ามันน้อย
ลกลำไปเรื่อยดิ
อืม เพราะว่ากับตัวนั้นมันก็เป็นนูนอยู่เลยพวก <laughs> สองคนอารมณ์ติดแล้ว
หืม
โอ้ย
ใกล้กันนะพ่อ
บ่แล้วเรานั่งอยู่ต้นตาล
โอ้ <laughs> เป็นอย่างนี้
โอ้ย น่า
ของแท้วะ คนนั่นหนึ่งนะคือแท้
ไปสิ เอาถุงมือค่ะ
พวกนี้นะ
จักว่าใส่ต่างกันจักมือบ่
รอหลัง
จักจักมือนะอันนี้เราใส่ก่อนเราจังมา
นั่นมันกำลังกินพูยเลยล่ะเด้
เออ
ใบมัน
แม่นแล้วนะ
อืมให้มัน แข็งๆแค่แล้ว
หน่อยวะ
อืม
เออหมูอยากมา
อืมละ
ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่ถือก็ยาติ
นั่นเขาก็ยา
มาก่อนบ่
ทำอย่างดำแล้วคอยดึงไปนั่นแหละ ยันบามันตายตีน้ำให้หน้าเนาะ
อืม
แต่มันอ่อนโพด
ง่ายพวก
อืม มันอ่อนโพดหน่อยโพดดอก แล้วแต่ละ
เอาถามประตูก่อน
เป็นอะไร
เป็น เห็นว่าเพื่อฮอดยามแก่บัด หมูไปดำปะ
ทันบ่
หืม
บ่ทันบ่
บ่ทันหมู
แม่หมูไว้ใส่อ่อนนะบ่เนาะ
โอ้กล้าเพิ่นก็รุ่นเดียวกับเฮาแหล้ว
เขาไปใส่สีได้
ยันว่าสิให้หมูมาดำซอยกับหมูก็ไปดำหน้าหมูสินะ
จะบอกเขาไปใส่สีได้จ้ะ
จักแล้ว
เขียนใบมันซ้ำนี่เลยล่ะ ซ้ำนี่เลยเอามาลก
อืม ประตูยอดนี่เราหาสิแก้อยู่รู้ประกาศแล้วก็เพราะว่าเราลงให้ใหญ่เด้
อืม จ้า
กับเราเฮ็ดกล้าก่อนเฮาพร้อมจัก
ถ้าปลูกบ่
บ่บ่
ถ้าคือใบ ใบมันไม่ได้เปื่อยใบมันไม่ได้อ่อนเลย
อืม
แม่
โอ้ยลูก
แต่ว่าเขาเอามาเตอไปเอาพวกไปเอาไว้ไปเชื่อชิม
เออลองเหยียบมีดได้บ้างแม่จะเก็บมีดกันบ้าง มีดตัดหางก้าจะป่ะ
แม่เราเอานุ่มๆออกคนเด้อ
เอานุ่มใช้
เอานุ่มมานั่น
<laughs> เอานุ่มๆนะ หางก้านะ
อืม
<laughs> ไป
จะคนหากล้าบ่
นุ่มๆ
อ้าว
ยังไหม
ออกมาเลย
โอเค นุ่มๆของน้องจ้อยได้
ลูกจอยเด็ด
น้องจ้อยเนี่ยเราเป็นลมเลยอยู่ อยู่เห็นบ่เราอยู่กกตาลเห็นบ่
คุณผู้ไกลๆผู้
โมแม่นพูด พูด
แล้วนอนอยู่ข้างหน้าผมก็ได้แม่
เรานอนอยู่นะ
เอ้ ตามมา
ปะ
กันเด้อ
จ้าเอ๋
สบายดีปะลุงเนี่ย
สบายดี
โดย
สบายดี
สบายดีบอกน้องสบายดีนะ ไปลูกป้าอุ้มน้องขึ้นไว้ทางเฮือนลูกเด้ออย่าน้องตกน้ำเด้อ
สบาย หมา
เอออุ้มน้องหมาไว้ทางเฮือน
เอ้ยอยู่ก่อน
โยนต่วม
จุ่ม
โอ้ยเฮ็ดหยอกน้องก็เป็น โอ้ยช่างเดียว ช่างผู้สาวเลย เอ้าเกือบ หูไรไกลแน่ เชื่อ เชื่อ พี่น้องเลยเนาะ ได้บ่ เออมาบอกอยู่หาม
ซิ่งมาบังเงซิ่งเป็นได้ห่วงนะ
เป็นอะไรพวก
เป็นเป็นแข้งเป็นขาปะล่ะ
อืม
ว่าว่ากันว่าได้นะไอ้ครีมผู้ใดนี่จักได้บ่ได้ยังเห็น เออได้อยู่แล้วกะ
ใช่ครับ ปอที่โต
พออ้อบัดนึง
โอ้ยได้ทำเกียรติแต่แอกอันนี้
อ่าแต่เต่าอีก อันนี้บ่อาหารแรงแล้วล่ะ
อืม
เว้ยนะ แต่เต่าออกลูกทั้งหลัง
อืม ดูมันจะได้ขึ้นนะครับสิ
จนเป็นอันนี้เนาะ
ยังจากเตาก็มี
เป็นแข้งเป็นขา
เป็นแข้งเป็นขาป่ะเรา
โอ้เบิ่งสภาพแล้ว
<laughs> กลัวคนดำหน้าที่ซื้อชิงเอ้ย ได้ค่ะเมื่อกี้มาคู่ลงอยู่ป่ะหำ
แล้วเนื้อของเราก็ได้หลายเตะเลย
อืม
แต่ว่าให้เดียวนี่ก็ใช่ว่าสอนคุ้มมา
เออ อืม
ว่านี่ก็สอน
สอนเลยเลยนะ
คุณนะผูกข้างหลังที่นี่ใช่ไหมล่ะ
เนาะ นางบาบดาได้สาวไปสอนครีมจะก็ไปสอนนะพ่อครีม
มันมีแต่อันนั้นนี่แหละ คุณสอนทั้งคุณเลย
ทางหน้าแล้วเนาะ
จริง
ว่าได้นำลาย อาต้า ลงไปยังห้ามขึ้นมาด่วนๆ
เฮ้ย น้อยก็ได้
โอ้ยแล้วกูเอาแล้ว แล้วกี่ลงไปเห็นยัง โอ้ยโอ้ตัวนั้นก็อุ้มมาลงมาอีกป้าไปป้าไปโดป้าไปเออ จัดเนาะแต่ละคน ว้ายพี่น้องเอ้ยกินบักตาลเจ็บท้องได้บัดนี้ โอ้นางห้องอ้วกโดดท้องห้อง โอ้ยสังเด บ้งนะแม่เพิ่นน่ะ ผู้เพิ่นบ่ย่านบ้งใส่ซิงบ้งนะบอกน้องตัวนี้
ญาติบอกใช้ ใช่สิ
ไปเดี๋ยวเตรียมตัวเอาไปห้ามคู่เจ้านี่ครับ เราสิลงมาอีกนะ ไปจอยพาขึ้นนะแม่นะมาแล้วบอกเขาถามเตอร์นะ
มาแล้ว
เรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ้ คนหนึ่งดิ
จ้าอินเตอร์
จ้าเลย
พอมาบ่ลูกพอมาซอยลุงจอยบ่ลุงจอยเมื่อเห็นบ่
เบิ่ง
นอนนอนเรือเถือกๆอยู่น้ำห้วยหั่น จะคิดรอดบ่รอด
ไปกระบะแล้วติ
ที่นี่ก็นอนอยู่น้ำมันกลางคะนาเนาะปะว่าไปแม่เมื่อเอารถยู่ลุงจอยขึ้นนะวะ เข้าห้องน้ำบ่ได้บ่ได้ก็เจ็บท้องนะ
กระบะกระบะแล้วเนาะ
ไปพี่น้องเอ้ยเอาสีดำได้พี่น้องตอน แรงๆเนาะ พร้อมกับบรรยากาศค่อยค่ำลงแรงหาโมงแรงแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ย ยัง อย่ามากักแค้นพี่น้องเอ้ยย่างไปสิก็ได้ อ้าวป้าก็ลงมาอีกนี่เฮ้ย มาเบิ่งซอยกันกะ
ให้กำลังใจกำลังจิ๋วน้ำนี่แหละ
เออเอาไปกำลังใจกำลังไปดอก
นี่แต่กำลังใจดิ
<coughs> กินหมักตาลเจ็บท้องค่ะป่ะ
ให้กำลังใจแน่เอาอย่างนี้ยามนี่โอ้ยนานนั่นหลายคนแท้นะ
อืม คือเฮาเดี๋ยวเฮาก็ได้ อุ้มลูกอุ้มเต้าท่า
จะมายิ้มใส่
<laughs>
ไม่มากหรอกคน
เอาไว้ เอาไว้พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเนาะ
ต้องยิ้มใส่ยิ้ม
ไปเลยสิขอลาพี่น้องสำลีก่อนพบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ลุยงานตอนแรกก่อนเนาะไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีเบิดสุขุสุขคนผู้หน้ากระสอนหวกที่แซวอยู่